สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวหนอง สิวอักเสบ สิวผด หรือสิวอุดตันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสวยจบด้วยสบู่หนึ่งก้อนนะคะ วันนี้นะคะแม่นายก็ได้หยิบยกสบู่ตัวหนึ่งนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของสบู่ของตัวนี้ก็คือ BK Acne Naturals with Soap นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเรียกง่ายๆว่าเป็นสบู่สิวของ BK ที่ออกมาใหม่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวหนอง สิวอักเสบ สิวผด หรือสิวอุดตันนะคะ เพื่อนๆลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแม่นายได้ทดลองใช้แล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของสบู่สิวของ BK ตัวนี้นะคะ ซึ่งสบู่สิวของ BK ตัวนี้นะคะ เขาจะบอกว่าในหน้าซองเขาจะบอกว่าหน้าใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราอะค่ะ สดใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดความมันได้ด้วยนะคะ และตัวสบู่รักษาสิวของ BK ตัวนี้นะคะ เขาจะมีส่วนผสมของ ที ทรี Oil นะคะ ใบบัวบกและกรด amino acid จากพืช ที่ช่วยขจัดความมันและลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว และในตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของวิตามิน อี นะคะ ที่ทำให้ผิวเราอะค่ะ กระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้สบู่สิวของ BK ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของก้อนเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อโฟมของเขาอะค่ะ จะเนียนนุ่มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูตัวสบู่สิว
สำหรับเลยค่ะ
BK ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ คนผิวธรรมดาก็สามารถใช้ได้ หรือใครที่ผิวแพ้ง่าย ผิวบางก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีสาร เอส แอล เอส ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะนะคะ กลิ่นเขาจะมีลักษณะของ ที ที แบบชัดเจนมากเลยนะคะ และตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสบู่ที่มีโฟมฟองนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อโฟมของเขาค่อนข้างละเอียดนะคะสำหรับตัวสบู่ BK ตัวนี้ถ้าใช้ล้างหน้าสำหรับคนที่มีสิวเยอะๆ หรือว่าใครที่มีสิวผดนะคะ แม่นายแนะนำให้มาร์กหน้าทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราใช้ล้างหน้าสำหรับเช้าและเย็นนะคะ ให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ หลังจากเราล้างออกเราจะสังเกตได้ว่าผิวหน้าเราอะค่ะ จะเนียนนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราอะค่ะ จะกระจ่างใสนะคะ แล้วระหว่างวันที่แม่นายได้ทดลองใช้อะค่ะ ระหว่างวันความมันของเขาอะค่ะ จะลดลงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แม่นายได้ทดลองให้ลูกสาวคนโตที่มีสิวที่หลังนะคะ ให้ทดลองใช้ใช้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ รู้สึกว่าสิวจะยุบตัวลงดีมากๆ แล้วก็ลดการอักเสบของสิว แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่ขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลังจากใช้สบู่ BK ตัวนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะ จะลดความมันได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วอะค่ะ มันจะไม่มีความตึงของผิวนะคะ ไม่มีแบบเอียดอาร์ตของเหมือนสบู่โดยทั่วไปเลยนะคะสำหรับสบู่ตัวนี้นะคะ แม่นายได้ทดลองใช้มาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเป็นสิวมีรอบเดือนอย่างเงี้ยค่ะ สิวจะยุบตัวค่อนข้างเร็วเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวค่อนข้างเยอะนะคะ แม่นายแนะนำให้ใช้ตัวมาร์คสิวของ BK อีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น BK Acne Serum นะคะ สามารถหาซื้อซึ่งสองตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นเช่นกันนะคะอ่าแล้วตัวสบู่ของ BK Acne ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ในราคา ห้าสิบเก้า บาทค่ะ สำหรับใครที่ได้ทดลองใช้แล้วก็เห็นผลเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันให้คนอื่นได้ฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ